ครับในนามของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดหนองบัวลำภูนะครับท่านสุวิทย์ จันทวรนะครับ วันนี้ก็ได้มอบให้กับผมนะครับรองผู้ว่าราชการจังหวัด ได้มาแสดงความยินดีแล้วก็มาร่วมในพิธีปฏิญาณตนแล้วก็เดินสวนสนามของกองพันชรบอำเภอศรีบุญเรืองถือว่าเป็นต้นแบบครับเป็นอำเภอแรก ไม่ใช่เพียงแค่ในจังหวัดหนองบัวลำภูของเราถือว่าเป็นกองพันชรบอำเภอแรกของประเทศไทยนะครับที่ได้รับความกรุณาจากคณะรัฐมนตรีนะครับได้จัดงบประมาณในการอบรมจัดตั้ง ให้ได้ครบทุกหมู่บ้านทั้งจังหวัดทั้งอำเภอศรีบุญเรือง หมู่บ้านละสิบห้านายนะครับวันนี้เรามีชรบเต็มพื้นที่ครับทั้งจังหวัดเรามี หนึ่งหมื่นสามร้อย กว่านายเป็นอำเภอแรกเป็นจังหวัดแรกของประเทศไทยครับ วันนี้เราก็มีทางปกครองจังหวัดนะครับซึ่งระเบียบกระทรวงมหาดไทยที่ ดูแลพี่น้องชรบก็จะเป็นเรื่องของทางปกครองจังหวัดซึ่งมีท่านปลัดจังหวัดนะครับท่านประยูร นรุตก็ได้เป็นแม่งานหลักนะครับแล้วก็ในส่วนพื้นที่ก็มีท่าน เพทายจรกระโทกในพื้นที่ศรีบุญเรืองก็เป็นแม่งานหลักที่จะ สร้างความเข้มแข็งให้กับกลไกที่ต่อไปจะเป็นกลไกที่ปกป้อง คุ้มภัยนะครับช่วยเหลือทางปกครองและตำรวจ ให้พี่น้องประชาชนได้มีความสงบสุขมีความปลอดภัยและมีความมั่นใจในความอบอุ่นใจในพื้นที่ครับ ครับก็ เนื่องจากเป็นจังหวัดแรกครับที่ได้นำ ระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยชรบตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด มาเริ่มในการ จัดตั้งขึ้นอย่างจริงจัง นะครับเดิมมีกำลังพลทั้งจังหวัดเพียงแค่ สี่พัน นายปัจจุบันเราได้พัฒนาปรับปรุงเป็น หนึ่งหมื่น นายเศษนะครับซึ่งถือว่าเป็นจังหวัดแรกของประเทศไทยนะครับที่ได้ความสำคัญในเรื่องนี้ต้องขอบคุณท่านนายอำเภอทุกท่านโดยเฉพาะอำเภอศรีบุญเรืองนะครับที่ได้วันนี้ได้จัดกิจกรรมเป็นต้นแบบจริงๆนะครับได้ปลุกกระแสปลุก กลไกภาคประชาชนให้ปกป้องดูแลพื้นที่ของตนเองร่วมกับภาครัฐร่วมกับปกครองร่วมกับตำรวจนะครับซึ่งอำเภออีกทั้งห้าอำเภอก็จะคงปฏิบัติกิจกรรมแบบนี้ต่อเนื่องจากศรีบุญเรืองครับขอบคุณครับ